คนเลือด
เฮ้ยป้องกันให้ด้วย
เบิ้มยังไง
หลังหลัง
ไหนไหน ไหนไม่เห็นจะเจอเลย
นี่ไงด้านหลังมันเนี่ย เห็นไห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 น
เอ้ยพี่พี่ขยับตัวไม่ได้
เฮ้ยมันมันใช้เวทมนต์เหรอ โอ้โห
เฮ้ยเยอะ
โอ้ยเราช่วยป้องกันให้แทนเลย
นี่แน่ยอสู้กับมันเลยสู้กับมัน
อะไรวะใช้ไม่ทัน
ต้องเจอท่านี้สินะ เอื้อ
อยู่ได้ไง โอ้ยใช้ไม่ติดว่ะ
ไม่เนี่ยเดี๋ยวฉันลุยเองก็ได้อะ เฮ้ยเออ เฮ้ยใช้ท่าไม่ตายไม่
ไอ้โกง
ที่ เฮ้ยพี่ใช้ท่าไม่ตายที่สองไม่ได้อะใช้แต่ท่าแรก
เราใช้เราใช้ไม่ติดเลย
เฮ้ยพี่เอ้ยอะไรเนี่ยพี่ใช้ท่าไม่ตาย
เฮ้ยเดี๋ยวสาวาโดให้ เอาเดินไม่ได้เหมือนกันเหรอพอโดนสาวาโดเราอะ
เฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
แล้วขยับได้ ช่วยกันสู้
บึ้มลองให้มันโดนโจมลองให้มันโจมตีเราไปเรื่อยๆแล้วเราลองไปเลือกบอสใหม่ดีกว่าไหม
ไม่โอเคโอเค ไม่โอเคอะ อ่ะ รู้ยังว่าโอเคหรือไม่โอเค
วันนี้ไงพี่ใช้ท่าไม่ตายได้ละ
เฮ้ยมันทำเฮ้ยมันวาร์ปแล้วว่ะมันโกงเราหยุดเวลาได้อะโกงจ้า
ไหนขอไปลุยหน่อย
เฮ้ย
ไม่ใช้ท่าไม่ตายได้ไม่ได้อีกแล้ว
ใช้มันไม่ติดใช้กับมันไม่ติดอะโกง
โทษทีเพื่อนแต่ฉันจะลุยเอง
โอ้ช่วยป้องกันให้เราเหรอ
อย่า
ค้างเลย ใหม่มาใหม่ มันมี skin มาใหม่ แต่เราก็เป็นแวมไพร์นะเว้ย
อืม
เฮ้ยเราเราเผลอไปต่อยมันนะโทษที แป๊บนึงนะ เนี่ยเห็นไหมมันเราก็หยุดเวลาได้อะอ๋อ เอาบักบักอ้าว
บัก
ตาย
บักอะไร
เนี่ยบักค้างเลย
นี่ตอนนี้เลือด ฝากด้วยนะ เฮ้ยเดี๋ยวดิเดี๋ยว
เอาไปไร
โดน
เวลาแล้วเจ็บเหรอ
ไม่อยู่เวลาแล้วไม่เจ็บแต่โดนท่านะของมันนะดิ ท่ามีด
โอ้โหมันต่อย ไฟ ไฟเป็นอะไรกัน แย่ครับตีมันเลย
อย่า สลับกันโจมตี
เราตายแล้ว
เอาตายแล้วเหรอเฮ้ยอะไรเนี่ย
สู้สู้
อย่าอีกนิดเดียวเท่านั้นเรื่องมันเหลือน้อยน้อย เอามันแพ้แล้วพี่ได้ตังมาร้อย
โอเค
สองร้อยห้าสิบเฮ้ย
ดีด้วยจี
งั้น
จี
เบิ้มงั้นคราวนี้เริ่ม โอ
จี จีเพื่อน
โอเคจีจี
เฮ้ยแต่มันกลายเป็นหัวกะโหลกเฮ้ยแต่ฉากสวยดีนะเนาะตอนคือพอเข้ามาแล้วมันฝนตกเลือด
เบิ้ม งั้น คราวนี้พี่ขอเป็นบอสซุปเปอร์ไซย่าแล้วกันนะพี่เป็นเลือกเอง
เออมันไม่ได้ไม่ใช่เหรอ อ๋อมันเลือกได้อยู่ใช่ไหม
เลือกบอสได้เอ้าพี่โอเคมาเดี๋ยวพี่เลือกเองเบิ้มอย่าเพิ่งเข้า
โอเค
สามก๊กรีบอลทีดี สุ่มขุนพลฟรี ห้าสิบ ครั้ง
แต่หนูอยากได้ฮีโร่แดงนี่นะ
รู้หรือเปล่า
เดี๋ยวแป๊บ
รู้หรือเปล่ารู้หรือเปล่าอะไร
เดี๋ยวมาเดี๋ยวพี่ว่าเข้าไป
กดเรากดเราไปขอนไม้
พี่เป็นดาบ
เออเรามาเจอกับ
เฮ้ยบอสซุปเปอร์ไซย่าบอส
เฮ้ย เรียบร้อยเนาะ
งั้นพี่ขอเป็นตัวอัจฉริยะของพี่เลยแล้วกัน
เออเราเอง
เฮ้ยไม่ไม่ไม่อันนี้
เราเป็นค้างคาว
อืมเอา
เฮ้ย อะไรของเองวะเนี่ย นี่เราเกลียดฉากนี้มากมันยังหลอนเลยเนาะ
มึงจะพูดเสียงดัง เออพี่จำได้ว่าพี่ไปกดไอตัวซุปเปอร์ไซย่าแล้วไม่ใช่หรอ
ไม่รู้สิ
ทำไมถึงเป็นงี้ มาแล้วสินะ เบิ้มคราวนี้ลองโจมตีประสานดู
โอเค แต่ตอนนี้ยังไม่ใช่เวลา โอ้โห สลับกับเราทำไม
ตัวอัจฉริยะ
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมโอเค
พี่ใช้ธาตุตอนนี้พี่ใช้เครื่องมือแล้ว
สาวารุโดเออเครื่องมือช่วยกับสาวารุโดได้
ตอนสาวาโรโด
มัน
ใช้
คือเครื่องมันทำงานได้
ใช่ใช่ใช่
โอเคเยี่ยมถ้าไม่ตายพร้อมบอก
โอเคเอาถ้าไม่ตายพร้อม
โอ๊ย เฮ้ย เอามันไม่เข้ามาใกล้
เออมันก็เลยยิงไม่โดนเลย
เอื้อโดนเต็มเลยเอื้อ เข้ามาดิเข้ามาในวงเร็ว
งั้นขอใช้หมัดพิฆาตเลยแล้วกัน
อย่าเข้าไปในน้ำ ได้ด้วยเหรอ สวย เป็นย่อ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 ซ้ายย่อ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 
หมัดพิฆาต
<laughs> เรารอเราก็ย่อรอเดี๋ยวแหละโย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  เอาเออ
เอื้อ <laughs>
เฮ้ย เออไม่ได้ช่วยอะไรเลย
เอ้าเฮ้ยเบิ้มเบิ้มเบิ้ม
อะไรอุ๊บสวนใส่มันอยู่ โอ้ย เฮ้ย โอ้ลืมหัว โอ้เราเราใกล้ตายแล้ว
เบิ้มเดี๋ยวพี่ปกป้องเองอย่าอย่าอย่า
เราใกล้ตายแล้วว้าว
เออ
โอ้ อย่าไปเข้าไปใกล้มัน
มันคิดข้าว
เพราะว่าเราไม่ค่อยถูกอ่ะ หยุดเวลาไปซะเจ้าแวมไพร์โง่เอ้ย
แต่พี่ยังขยับตัวได้เลย
เราหนีเราหนีก่อนเราหนีก่อนไอ้ไอ้บ้า ถ้าขยับตัวได้ระหว่างหยุดเวลาก็ดี
พี่ขยับตัวได้ตอนเบิ้มอยู่เวลา
ฮึบโอเคเยี่ยม
เบิ้มยองยืนอยู่นิ่งๆหน่อย
นะ
เฮ้ยเบิ้มป้องกันได้พี่ได้ว่ะแถมเลือดไม่ลดด้วย
เฮ้ย
ป้องกันอะไร
ป้องกันพลังของ
เฮ้ยเบิ้มเมื่อกี้ ลองป้องกันดิ
อ่ะ
เฮ้ยเบิ้มป้องกันให้พี่ได้ว่ะ
อะไร
แถมยังเลือดไม่ลดอีกด้วยอ่ะ
อะไร
พี่มองไม่เห็น
อะไร เอ็งหลอกหลอกให้เราตายใจใช่ไหม
มันไม่พลาด อ่ะเบิ้มออกเลย
ได้แป๊บนึง
เฮ้ยแต่พี่ออกไม่ได้อ่ะ
แป๊บนึงอย่าเพิ่งออก จนกว่าจะตายอ่ะ
เบิ้มงั้นเบิ้มดูพี่ให้หน่อยแล้วกันนะเบิ้มดูพี่
เดี๋ยว เอ็งอยากโดนใช่ไหม เห็นอะไรไหม
เห็น
โซเวลี่แซด บั้มสี่หนึ่งหนึ่ง
เบิ้มเอ้ยนี่ นี่เนี่ยจะดันมา เดี๋ยวถ้าจะเอาเงินไปให้นายอ้วยา เบิ้มออกเบิ้มออกจากนั้นยัง เบิ้มยังไม่
ออกไม่ได้จนกว่า
งั้นเดี๋ยวพี่สู้กับมันจนถึงชีวิตสุดท้ายเลยแล้วกันนะ อืมใช่
ท่าไม้ตายรัวๆเรากดท่าไม้ตายรัวๆ ใช้ไม่ได้
พี่ตายแล้วแหละ
โอเค เราว่าเราต้องเอาซุปเปอร์ไซย่าว่ะ
เฮ้ยเบิ้มพี่เห็นหางมัน เบิ้ม
ทำไม เรา
เฮ้ยทำไมพี่ออกไม่ได้
เฮ้ย ที ที เอ วี ดาวน์โหลดไหม
ไม่ไม่เฮ้ยทำไมพี่ออกไม่ได้อ่ะ
เฮ้ยรอแป๊บนึง
ตอนนี้พี่กำลังอัดคลิปอยู่ นี่อัดคลิปอยู่ เลย
What the hell is that
ตอนนี้พี่กำลังอัดคลิปอยู่
เฮ้ยแอบอัดคลิปเมื่อไหร่
ตั้งแต่ตอนแล้ว นี่พี่ อัดจะลงเอาไปลงใน YouTube
หรอ
อ่ะคราวนี้เอาหมดเลย
ได้คราวนี้ใช่ไหม
อืม
คราวนี้เอาโหมดอ่ะมา
หมดบอสเหรอ
อีกรอบบอสเนาะ
เบิ้มกดที่ไปที่ซุปเปอร์ไซย่านะเผื่อจะได้ เฮ้ย อะไรเนี่ย
เข้ามา เข้ามา
อุ้ย
เข้าเข้าใหม่เข้าใหม่
เดี๋ยวเดี๋ยวนะเอาพี่ก่อนเอามาละ
เออกดผิด
เฮ้ย เฮ้ย
เข้าไม่ได้
เฮ้ย พี่เข้ามาละ
เข้าเข้ามาแล้วเฮ้ยว่าไง
เฮ้ยนี่ไงเข้ามาแล้ว เฮ้ย
กดกดซุปเปอร์ไซย่า
ซุปเปอร์ไซ นี่ไงกดเรียบร้อยแล้วซุปเปอร์ไซย่า
เรียบร้อย เราเหมือนกัน มาซุปเปอร์ไซย่าเจอกับดีโอผู้ยิ่งใหญ่
อืมอะไรเนี่ย
อะไรวะ
อะไรวะเนี่ยพี่อุตส่าห์กดไปที่ซุปเปอร์ไซย่าแล้วนะเนี่ย
เอา มันรู้สึกโกรธว่ะ
เฮ้ยนี่ไงซุปเปอร์ไซย่ามาแล้วแน่นอนเลย นี่อันนี้บอสซุปเปอร์ไซย่าแน่นอนแต่ต้องรอแป๊บนึงนี่ไงมาแล้ว
โอ้โห มา map เดียวกันด้วยนะ มา map เดียวกันเหรอเฮ้ย
ใช่ เริ่ม
จะเอาใช่ไหมเอง
ถ้า
เอาเฮ้ยจะเอามาจะเอาเราเป็นตัวป้องกันเหรอ ว่าติบักอะไรของมัน เออมาเลยโอล่าโอล่าโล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 ล่า
เบิ้ม ถ้าพี่บอกให้กด
โอ้ยช่วยเราก่อน
เบิ้มเบิ้มถ้าพี่บอกให้กดที่บอสไหนก็กดที่บอสนั้นนะเผื่อมันจะเปลี่ยนมันจะเปลี่ยนบอสได้ นี่เหมือนพี่
เฮ้ยมานี่เข้ามา
ตอนนี้พี่โจมตีมันอยู่
โอเอโอขมอนขมอน เฮ้ยเราต่อยพร้อมกันเลยเหรอ ล่อมันมาหาเราหน่อยดิ เราจะท้ากับมันว่ะ มานี่ดิ โอ๊ย มัน teleport ได้ทุกคน
พี่โจอุ้ยพี่ขยับตัวไม่ได้แล้วอ่ะ
เห็นไหมตอนเราหยุดเวลาคือจะขยับไม่ได้ เยี่ยมเลยเราก็ขยับไม่ได้
ไปเร็วเข้ามาเร็ว พร้อมเลยแล้วเนี่ย
ได้ เฮ้ยเดี๋ยวทำไมแพ้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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  ไปโด
เฮ้ยโอเคเอาแต่พี่อยู่ท่าเดิม
เอารีบหนีรีบหนีรีบหนี
พี่หนีไม่ได้
เอาเว้ยเออสวยทันเวลา
แก
ช่วยกันหน่อยเราจะตายแล้วเพื่อนเรา
งั้นก็ต้องยอ
สู้จนถึงวาระสุดท้ายเลยเพื่อน
โอเคเข้าใจแล้ว
หยุดเวลาให้มันนิ่งหน่อยเฮ้ยมันเฮ้ยอย่าอย่าปล่อยเพื่อนเรา ไม่ตายแล้วเหรอ
เออ ตายแล้วเรียบร้อย
โอ้
แล้ว
มันเล่นถอยหลังเรา มันเล่นถอยหลังเราตาย ถอยหลังตาย
อย่าดัง
มันถอยหลังเรา คนลงสิงถอยหลังเราทะลุเลย
คราวนี้ลองบอสธรรมดาดูบอสธรรมดาอยู่ตรงไหนนะ เฮ้ย
เอ่อบอสธรรมดาหมายถึงไอ้บอสคนเหล็กน่ะเหรอ
อืมเราชนะได้สบายแน่นอน
มันจะมีเหรอแต่อย่าเพิ่งกดอะไรตอนแรกที่เข้ามา
โอเค
เดอะเล็บเกมแล้ว กดเข้าก่อนเลย
พอละ เข้ามาเฮ้ยนี่ไง
ลาเหมือนกันเฮ้ยอย่าเพิ่งกดเลย ไม่มีเหรอบอสเหล็ก
อืมไม่มีแฮะ
กดบอสอะไร
บอสบอสซุปเปอร์ไซย่า
เจอกับย่ามาเจอกับกู
เดี๋ยว พี่ขอเลือกนี่ โอ บอยเควก โบบอยเควก
แควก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 
เฮ้ย อย่าอย่าหัวเราะ พี่ขอเลือกเป็นโบบอยเควก
บลาว ไง เราลองพลลำแสงใส่ดิ เฮ้ยป้องกันลำแสงเราได้ไงวะ อ้ามันมันลอยหลังเรา
เออเออเออ
เดี๋ยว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 ไปช่วย เออกระแทกไป
เบรก
เราว่าไม่ใช่ เราว่าไม่ใช่พวกเรานะที่ทำเสียงดัง
ใช่คือบอยบอยโค้ย
เออ เราถ่ายคลิปอันนานมากเลยนะเนี่ย
อืมพี่ก็อันนี้เป็นคลิปเป็นชั่วโมงอะนะ
ยอด เออเรา live stream อยู่ใช่ไหม
ไป งั้นคลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ เพราะว่าแบตแบตของผม